คือผมก็โดนถล่มมาโดยตลอดตอนวันที่ผมเคลื่อนไหวในฐานะเป็นนักกิจกรรมเนาะก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าผมเนี่ยเป็นเสื้อแดงพอเราเคลื่อนไหวไปใช่ไหมฝั่งคนที่เป็นคนเสื้อแดงก็จะบอกว่าผมเนี่ยเป็นเสื้อเหลืองเราถูกกล่าวหาว่าเราต้องเป็นอะไรสักอย่างหลายคนเขาก็ไปเอาโขดต่างๆที่ผมวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณมาก่อนเพื่อมาบอกว่าเนี่ยผมเป็นแบบนั้นแต่ไม่เคยมีใครมีหลักฐานว่าไอ้ที่หาว่าผมเป็นเสื้อเหลืองเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยไหนล่ะไหนภาพไหนผมเคยไปชุมนุมพันธมิตรเหรอผมเคยไปชุมนุมกปปสเหรอไม่เคยมีซึ่งจำนวนมากที่ที่พูดแบบนี้ก็เป็นคนที่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเคลื่อนไหวมากับเราในช่วงกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในช่วงของที่เรายังเป็นนักศึกษาแล้วก็พยายามต้านรัฐประหาร ก็มันมีมุมที่ที่มันมันน่าผิดหวังอยู่แต่ผมคิดว่า เราก็ต้องให้เวลาแล้วก็เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้หนักขึ้น จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนใหม่ในการเมือง คือ ผมก็โดนถล่มมาโดยตลอดตอนวันที่ผมเคลื่อนไหวในฐานะเป็นนักกิจกรรมเนาะ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่า ผมเนี่ยเป็นเสื้อแดง พอเราเคลื่อนไหวไปใช่ไหม ฝั่งคนที่เป็นคนเสื้อแดงก็จะบอกว่าผมเนี่ยเป็นเสื้อเหลือง เรา ถูก กล่าวหาว่าเราต้องเป็นอะไรสักอย่าง อยู่ตลอดเวลา ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ถูกกล่าวหาผมเป็นยุวประชาธิปัตย์ผมเป็น สลิมนะครับ เยอะมาก แล้วก็หลายคนเขาก็ไปเอาโขดต่างๆที่ผมวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณมาก่อน เพื่อมาบอกว่าเนี่ยผมเป็นแบบนั้น แต่ไม่เคยมีใครมีหลักฐานว่าไอ้ที่หาว่าผมเป็นเสื้อเหลืองเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย ไหนล่ะไหนภาพไหนผมเคยไปชุมนุมพันธมิตรเหรอผมเคยไปชุมนุมกปปสเหรอ ไม่เคยมี ซึ่งจำนวนมากที่ที่พูดแบบนี้ก็เป็นคนที่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเคลื่อนไหวมากับเราในช่วงกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในช่วงของที่เรายังเป็นนักศึกษาแล้วก็พยายามต้านรัฐประหาร ก็มันมีมุมที่ที่มัน มันน่าผิดหวังอยู่ แต่ผมคิดว่า เราก็ต้องให้เวลาแล้วก็เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้หนักขึ้น มันไม่มีหนทางอื่นที่จะ ทำให้เขาเชื่อ ในตัวเรานอกจากการพิสูจน์ตัวเองเราจะมาตีอกร้องไห้ กัดหมอน มันมันคงไม่ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เราก็คงต้องพิสูจน์ให้หนักขึ้นว่าสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดสิ่งที่เราพยายามอธิบายเนี่ย มันมันอธิบายมาบนพื้นฐานอะไรเราเราคิดจากอะไรแน่นอนผมอาจจะผิดก็ได้ นะครับแต่ว่ารอบที่แล้วตอนที่เรารณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย ข้อเสนอต่างๆที่เราพูดไปนะครับข้อวิจารณ์ต่างๆที่เรามีต่อรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย เราถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่รอบนี้โอเคหรอกผมอาจจะผิดก็ได้แต่ว่า ผมก็ยืนยันว่ามันมีโอกาส ที่จะคิดได้ แล้วการที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแก้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ สุดท้ายมันจะไปเข้าทางพลังประชารัฐยังไงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ผมเนี่ยคิดอยู่คนเดียว มีอีกหลายๆคนที่เป็นนักวิชาการอะไรต่างๆเขาก็ประเมินลักษณะเดียวกัน ซึ่งมันหาดูได้ไม่ยากถ้าไม่เชื่อผมก็ลองดูคนอื่นลองรับฟังคนอื่นนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า อยากอยากให้เปิดใจแล้วก็ลองลองฟังดู ส่วนตัวผมผมก็พยายามทำตัวเป็นหินผานะครับพยายามอธิบายต่อไป ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันมีความน่ากังวลใจว่าจะเกิดขึ้นและถ้ามันเกิดขึ้นจริง ประชาชนไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายฐานที่มั่นสุดท้ายที่เป็นของประชาชนถ้าเราดูตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นะครับที่ผ่านมาแล้วพยายามทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลต่างๆเนี่ย ถ้าสุดท้ายมันถูกทำให้อ่อนแอลงกว่านี้ ประชาชนไม่ได้อะไรนะครับแล้วมันจะยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ย ไม่มีตัวแทนของพวกเขาที่จะเป็นปากเป็นเสียงในการที่จะต่อสู้กับเผด็จการที่พยายามกินรวบประเทศนี้นะครับ